โอ้ sorry.
ครับ พี่ก้อง V2 นะครับ ก็อยากบอกว่า คิดถึงพี่ก้องมากคือแบบ เป็นพี่ชายที่ เตี้ยดี <laughs> ล้อเล่น
เตี้ยดี
<laughs> ก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบ คือเสียงดีอ่ะแบบน่าจะเสียงดีสุดในบ้านแล้วอ่ะ แบบโอ้โหร้องแต่ละครั้งแบบ ใบตายอ่ะ
ไปได้
แบบคิดถึงพี่ก้องมากคิดถึงแบบ บรรยากาศในบ้านที่ มีพี่ก้องมาคอยกัดกับพี่เคอะไรอย่างนี้ แล้วก็สร้าง <coughs> อารมณ์ขันให้บ้านอะไรอย่างนี้พอพี่ก้องออกไปมันก็เงียบลงไป ราวกับหายไป 2-3 คน แต่พวกเราก็อยู่มาได้จนถึงณบัดนี้
ยังมีความสุข
<laughs> ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ <coughs> ก็ ป่านนี้ก็ไม่รู้พี่ก้องเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ออกไปตั้งแต่คาถาบูชาเมีย ก็โหพอ ไปเล่นเป็นตัวประกอบให้พี่ก้องทีเดียวออกเลย ขอโทษนะ ก็บอกว่าอยากบอกว่าคิดถึงพี่ก้องมากๆครับก็ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยว <coughs> อยากให้พี่ก้องช่วยสอนร้องเพลงอะไรบ้างอะไร <laughs> เผื่อไว้จะเสียงดีบ้าง เจอกันครับ V3 ใบมอน <coughs> ใบมอนนะครับก็ เป็นน้องสาวที่ แมนดีคือ ตอนนั้นก็ที่ทะเลาะกับพี่นึกว่าทะเลาะจริงนะ คือน้องแสดงเนียนมาก คือพี่แบบเอ้ยใบหม่อนโกรธเหรออะไรอย่างนี้ ก็ ขอโทษทีถ้าโกรธจริง <laughs> ก็ใบหม่อนนะครับก็เป็นคนที่ เสียงพลังมากตอนร้องไอ้เนี่ย บ้านเล็กที่ Rolling in the Deep อ่ะ โอ้โห ขนลุกเลยจ้า ใบหม่อน ตอนนี้ก็คงแบบ กำลังฟิตร่างกายอยู่เนาะ
เพลงอะไรอ่ะ
ครับ
เปิดมาจากไหน
ใบหม่อนนะฮะก็พี่อยากบอกว่าคิดถึงใบหม่อนเหมือนกัน
ทีมงานเสียงดังมาก
คิดถึงน้องที่แบบคอยมาชมพี่ว่าตาหวาน <laughs> อยู่ในตอนนี้ไม่มีใครชมแล้ว
มี
<coughs> ก็เดี๋ยว ใบหม่อน จบไปเดี๋ยวเจอกันก็ ทักทายกันแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างคุยด้วยนะ สู้ๆ V6 PK PK เฮ้ยคิดถึงว่ะ หรือทำไมต้องทิ้งไปอ่ะ
ไปต่อเลย
โหผู้ชายเหลือ2 คนแล้วพี่เค อะไรวะ
ใจเย็นลูก
ทีมงานเสียงดังมากทีมงานเสียงดังมากเบาๆหน่อย
เซ็งอ่ะ โหไม่มีแบบใครส่งโฟมล้างหน้าในห้องน้ำ ไม่มีใครคอยมาตื่นสายเป็นเพื่อน ตีแบดก็ไม่มีเพื่อนเล่น
พีแบต
กินตอนดึกก็ไม่มีใครกินด้วย โอ้ ก็คิดถึงพี่เคมากครับพี่ชาย ที่ คือพี่เคแบบ เป็นคนที่แบบ ตัวโจ๊กอะ ตัวฮาเป็นตัวตลกของเพื่อนๆ ก็แบบสร้างบรรยากาศแบบ ให้บ้าน AF มาตลอดนะครับก็ <coughs> คิดถึงพี่เคมากแบบภาพบรรยากาศเสียงหัวเราะ บนโต๊ะอาหาร หน้าตาที่แบบแสดงละครตลอดก็คิดถึงมากก็อยาก ไม่มีโอกาสได้เห็นเลย เดี๋ยวออกไปก็แบบ สอนบ้างสอนเรื่อง acting สอนกรีดน้ำตาสอนรีดน้ำตา สอนให้ไบร์ทแบบมี feel อารมณ์แบบ ทำให้ร้องไห้ได้บ้างอ่ะโอเคปะ โอเคปะ <laughs> ครับ
ไบร์ทร้องไห้เยอะสุดเลยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ตอนเคออก
ใช่ครับ
ทั้งหลังคอนเสิร์ตทั้งดู VTR
ใช่คิดถึงพี่เคมาก เดี๋ยวเจอกัน <coughs> V8 V9 พี่บอมเบ้ ก็อยากบอกว่า พี่บอมเบย์คิดถึงพี่บอมเบย์มาก อยากประชันเสียงสูงสักทีนึง อยากให้พี่บอมเบย์ช่วยสอนเปียโน แล้ว ในห้องน้ำอ่ะเบาๆหน่อย <laughs> ในห้องน้ำเบาๆหน่อยอย่าดังมาก
อะไรวะ
คิดถึงพี่บอมเบย์มากนะครับก็ เดี๋ยว ออกไปก็แนะนำบ้างนะ แนะนำแบบ คนที่คอยเขียนโน้ตอะไรในโน้ตเขียน ให้คนที่แบบ อยู่ในรูปถ่ายด้วยกันของพี่บอมเบย์อ่ะ แนะนำให้รู้จักบ้าง ครับก็ พี่บอมเบย์ก็ ตอนนี้ก็คงพัก เต็มพลังเต็มแล้วป่านนี้โอ้โห2 เดือนครึ่ง ก็ออกไปคงหล่อกว่านี้เนาะ <coughs> เราคิดถึงพี่บอมเบย์มากครับ V10 พี่เอิร์ธ
ที่ Earth
บารมีนะครับ ก็คิดถึงพี่เอิร์ธเหมือนกันนะแต่ว่าคงน้อยกว่า V4
เอ้ย
คงไม่มีใครสู้ V4 ได้ตอนนี้ <laughs> พี่เอิร์ธ ก็คิดถึงพี่เอิร์ธนะแบบ พี่เขาแบบ ฟังเพลงหลายแนวอ่ะ
ทีมงานเบาๆเสียงหน่อยนะฮะ รบกวน
พี่เอิร์ธก็แบบฟังเพลงหลายแนวแล้วแบบ
สมาธินักเล่าเขา
แต่ไปเลือกทางร็อกโอ้มันก็ไม่เข้ากัน แต่พอมาร้องแบบ ช้าๆ R&B อะไรอย่างนี้มันใช่พี่เอิร์ธมากกว่านะ ก็ ออกไปคง ได้เห็นพี่เอิร์ธร้องเพลง เพราะๆให้ฟังสักเพลงหนึ่ง ออกไปคงแบบ โอ้โหด้วยรูปร่างหน้าตาส่วนสูง คงโอ้คงเป็นนักแสดงได้แล้วอะฟิตหุ่นอีกหน่อยก็เป๊ะแล้ว รุ่งเรืองแน่พี่เอิร์ธเอ้ย
ไบร์ทฟันธง
ฟันธงครับ confirm
หมอไบรท์ฟันธง
ครับก็คิดถึงพี่เอิร์ธนะ V10 พี่11พี่ซันนี่ ก็พี่ซันนี่ก็เป็น พี่ชายคนหนึ่งที่ไบร์ทก็ชอบคนหนึ่งเนาะก็แบบว่า เป็นนักดนตรีเหมือนกันก็แบบ ดูเถื่อนๆดีก็ นิสัยก็แบบคล้ายๆเพื่อนไบร์ทอะไรอย่างนี้ตอนอยู่ใต้ก็แบบ เป็น พี่ชายที่แบบเท่ดีอะ คือก็แบบเคารพอะไรอย่างนี้ทำโชว์แต่ละครั้งก็แบบสุดยอดอะ คือแบบ ไบร์ทอาจจะเอาพี่ซันนี่แบบเป็นแบบอย่างได้ด้วยนะแบบทำโชว์แต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย พี่ซันนี่แบบมีแบบไอเดียมี improvise มีประสบการณ์ต่างๆก็คือแบบ ประสบการณ์ที่ไบร์ทไม่มีอ่ะคือแบบสามารถเอาจากพี่ซันนี่ได้ทั้งหมดอ่ะ ก็อยาก ออกไปก็แบบช่วยสอนอะไรบ้างนะ ก็คิดถึงพี่ซันนี่มากเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบ ขอให้คำปรึกษาอะไร ให้กับทุกๆคนได้นะก็แบบ ตอนนี้ก็คงมีความสุขเนาะรักษาเสียง <coughs> ออกไปคงไม่มีแบบลายประสานในเสียงแล้วนะ <laughs> ก็ อยากเห็นพี่ซันนี่เวอร์ชั่นที่น้องแคทบอกไม่มีสิว ว่าหล่อไหมเป็นยังไง ว่าจะสู้ไปได้เปล่า
เน่
ต้องมาวัดกัน <laughs>
แหม
V12 พี่โอปอ ก็คิดถึงพี่โอปอนะแบบไม่คอย เดี๋ยวนี้ก็แบบ ขั้นเนื้อขั้นตัวไม่มีคนสวดให้
ไม่มีคนสวดให้
ป้าจะสวดใส่ไมค์ตลอด
คิดถึงพี่โอปอแบบ เป็นป้าที่แบบ
เป็นป้า
เป็นป้าที่เหมือนแม่
โอ้โห โอปอต้องดีใจแน่ๆ
คอยแบบ คอยสั่งการว่านอนได้แล้ว เดี๋ยวเก็บจานด้วยนะอะไรด้วยนะ แล้วก็ โอบี ตอนนี้ก็ยังอยู่สุขสบายอยู่นะ
แต่เจ้าของไม่ดูแลนะ
ไปก็ดูเฉยๆไม่ได้ดูเลย ก็คิดถึงพี่โอปอไม่คอยมีใครแบบคอยเอ้ย ไม่มีใครคอยมาแบบ มาจุ้นมาอะไรอย่างนี้
จุน
เราคือป้าไม่ดีใจเลย
มา ไม่มีใครมาสนใจไง คิดถึงพี่โอปอคิดถึงป้าV12บ้างนะ ไม่มีเซเลอร์มูนไม่มี คนมาโพสท่าแบบ โอ้โห1 นาที 10 โพสอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
1 นาที 10 โพส
คิดถึงป้ามากก็ออกไปเดี๋ยว เจอกัน มีอะไรก็คุยกันได้เนอะ คิดถึงทุกคนมากครับ
Next.